ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันนะครับเวลาประมาณ 11 โมงเช้า ที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ aira จำกัดมหาชนนะครับที่จะมาทำการวิเคราะห์ภาพรวม และก็ตอบคำถามท่านลงทุนทุกท่านนะครับซึ่งสามารถส่งเข้ามาได้เลยนะครับที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ aira จำกัดมหาชนนะครับ ตลาดเองก็ลงมาทดสอบโลเดิมแล้วนะครับ โลเดิม151461ก็ลงมาได้ หลายปัจจัยเดลต้าก็ตัวหนึ่งก็ ดึงดัชนีลงมาถึง20จุด ในวันศุกร์ที่ผ่านมาก็เลยทำให้เซนติเมนต์ยัง ผันผวนเพราะว่านั้นเนี่ยจริงๆตลาดมันต้องบวกไป10กว่าจุด นะครับซึ่ง นำโดยกันโดยกลุ่มแบงก์นะครับ นำโดยกลุ่มแบงก์เพราะว่า ตอนนั้น ตัวแบงก์กรุงเทพประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ ก็เป็นธีมที่จะเอามาเล่นแล้วก็พอเจอเดลต้า เพราะว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ของแบงก์ไทยนะครับอย่างของแบงก์กรุงเทพเนี่ยก็ขึ้น เงินฝากได้เงินกู้ทุกบัญชีเลยนะครับ 0.25 แต่ขึ้นเงินฝาก แต่ละบัญชีไม่เท่ากันโดยเฉพาะในตัวออมทรัพย์นะครับซึ่ง มีสัดส่วนถึงมาก 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ของเงินฝากทั้งหมดเนี่ยดอกเบี้ยนิดเดียวเองนะครับ 50-60 ตังค์ นะครับก็เลยทำให้สเปรดเนี่ยมันกว้างขึ้น ถ้าเป็นตลาดปกติเนี่ยคงตีมนี้เล่นกันสนุกแล้วแหละแต่วันนั้นไปสะดุดโดย เดลต้าลบทีเดียวไป ดึงดัชนีไปถึง20 point นะครับ คือเดลต้า1บาทก็จะเท่ากับดัชนีโดยคร่าวๆนะครับประมาณ1 point นะครับมันก็เลยดึงทำให้ตลาดผันผวน หนักพอสมควรนะครับก็เลย ส่งผลให้ดัชนี ลงมาที่แนวรับเดิม นะครับ ก็ยัง ถ้าเด้งขึ้นไปได้นะครับต้องเด้งระดับไหน ถึงจะดูดี ต้องกลับไปยืนเหนือ 1,480 นะครับถึงจะเป็น Morning Star ได้แต่รอนะครับรอ Reversal Pattern อย่างเดียวนะครับเพราะว่าตลาดเอง ผันผวนและซบเซาอย่างหนักเลยนะครับ ในกลุ่มแบงก์เอง แบงก์กรุงเทพเนี่ยงบออกมาสวยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็ยังคงแนะนำซื้อเล่นได้นะครับแล้วก็ มอง target อยู่ประมาณ174นะครับ อันนี้ให้หลีกเลี่ยงไทยพาณิชย์นะครับ น่าจะเป็นเรื่องของ NPL โอเค แนะนำให้ switching จากไทยพาณิชย์เข้า K-Bank นะครับเพราะ K-Bank จัดการเรื่องหนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะเหลืออีกนิดหน่อยแต่ไม่น่าจะเยอะมาก สวัสดีคุณน้อย EA ซื้อได้ไหมคะ บอกให้ขาย แล้วมันก็ยังน่าขายอยู่เหมือนเดิมนะครับ มันเป็นขาลงจะซื้อถั่วเฉลี่ยทำไม คือธีมเล่นรอบที่แล้วเนี่ยขึ้นมาจาก บริเวณ30กว่าบาท40 บาทนะครับแล้วก็เล่นว่า จะไปทำ รถไฟฟ้าไปทำเรือไฟฟ้าไปทำรถเมล์ไฟฟ้า แล้วทุกอย่างก็จบรอบมันก็เลย น่าจะกลับมาที่เดิม ใน RPC ก็ทยอยซื้อสะสมนะครับ ลงมาลึกมาก เริ่มยืนได้ โอ้นี่ไม่นิวโลนะ หลุด2 บาทก็คัดนะครับ แนวรับถัดไปก็บาท90ถามว่าเก็บหุ้นได้หรือยังครับ ก็ซื้อแล้วถือยาวนะครับคงเล่นสั้นๆไม่ได้แล้วก็ซื้อแล้วถือข้ามปีก็แนะนำเป็น K-Bank นะครับเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่เขา ล้างหนี้นะครับไม่ใช่ปีของเขาปีหน้าก็เป็นปีของเขา น่าจะเป็นขาขึ้นแบบเดียวกับแบงก์กรุงเทพเลยนะครับ วันนี้คำถามน้อยนะครับ หมดคำถามแล้วเหรอ เดลต้าอย่าเพิ่งไปยุ่งเขานะครับลงมาขนาดนี้เด้งแค่2 บาทนี่ถือว่า ไม่มีแรงเลยนะครับ เพราะว่าการที่ผู้ถือหุ้นข่าวลงเพราะข่าวผู้ถือหุ้นรายใหญ่ขายเนี่ย ถือว่าค่อนข้างซีเรียสเลยนะครับเพราะว่า แสดงว่าเขามองว่ามัน fully value แล้วก็ถึงทำการขาย แต่บนตลาดก็มีวอลลุ่มนะ จะ 20,000 ล้านแล้ว ถามไทยพาณิชย์ น่าเก็บไหมบอกไม่น่าเก็บนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย เคแบงก์ก็ตั้งสำรองมา3ไตรมาสแล้วนะครับ แล้วก็ไทยพาณิชย์ก็มีสำรองในลักษณะนี้ลักษณะของ SME เยอะพอๆกันนะครับเพราะนั้น ไม่น่าสนใจนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะมี rebound เพราะว่าลงแรงมาก ก็ยังไม่มี แต่ที่สำคัญ วายุภักษ์ก็ มีเขาเยอะมากนะครับ ในขณะที่รัฐบาลต้องการเงินนอกงบประมาณเนี่ย เป็นไปได้ที่อาจจะขายแอสเซทตัวนี้ออกมา ตลาดค่อนข้างเงียบเหงาซบเซา ก็เริ่มมีหางยาวๆแล้วนะครับเมื่อกี้ลงไป1461ได้กลับมา1470 EA กลุ่มโรงไฟฟ้านี่ ขายได้ขายนะครับเพราะว่า กระเทือนเพราะว่ารัฐบาลไปลดค่า FT ลง อย่างตัว บิ๊กลิม นะครับตัวนี้ก็น่าจะลงได้อีกเยอะเลยนะครับเพราะว่า ประเด็นก็คือว่ารัฐบาลไม่ได้เข้าไปแทรกแซงอะไรเขานะครับแต่รัฐบาล ลดค่าไฟลงตั้งเยอะ ในขณะที่บีกิมกับ GPSC เนี่ย ต่างกันทำนิวโลเพราะว่า ทั้งคู่เนี่ย ผลิตไฟฟ้าแล้วขายให้กับบรรดานิคมอุตสาหกรรมซึ่งเมื่อรัฐบาลลดราคาเขาก็ต้องลดตามนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่หนักเลยนะครับใน ตัวอื่นก็มี EA ก็มี แม้แต่เกายังมีเลยก็ถูกกระทบกันหมด เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปยุ่งนะครับ มีอยู่ก็ควรจะขายทิ้งด้วยนะครับสำหรับกลุ่มโรงไฟฟ้า ตอนนี้ก็เริ่มมีแรงซื้อในกลุ่มแบงก์กลับเข้ามานะครับ ดันดัชนีกลับมาบวกได้ครั้งหนึ่ง ปิดให้ได้นะครับ1480จะได้กลับไป 1,500 ใหม่อีกรอบหนึ่ง โอเค คำถามไม่มีแล้วนะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันพุธนะครับ พรุ่งนี้ก็มีนะครับช่วง 10 โมง ที่ทางช่อง 9 นะครับอสมท ก็จะสัมภาษณ์ คุณบอย นะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่ใช่แค่ชัวร์เชื่อ